What's your vision?
น้องมิวลักบักโมค่ะมึงไง <laughs> น้องมิวลักบักโมเพิ่นบ่นะ ลักบักโมเพิ่นเนี่ย น้องมิวลักบักโมเพิ่นไง <laughs> เอาตกอีก <laughs> บรรยากาศเรียบเอาตะไคร้ค่ะมึงไง หลายนั่นอยู่ค่ะ เอาไปไว้อยู่เฮือนเนาะค่ะเอาไว้ใส่ต้มหันต้มหนีเนาะค่ะเนาะตะไคร้ อันนี้ของแม่นวลเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ ของแม่นวลของแม่พรบ่รู้เนาะค่ะเนาะ หลายหนึ่งค่ะ ทางพุ่นไปอีกบ้านหนึ่งนะคะอีกสองสามบ้านบ้านหนึ่งสองสามบ้านไปละค่ะไปทางพุ่นนะ อยู่เขาโอ้อยู่ไกลนะเนี่ยมองไปเนี่ย เขาค่ะถ้าว่าสูงก็สูงอยู่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นบ่ว่านี้เขามาหลายแท้น่ะ ฮะ เพิ่นบ่ว่านี่ มันเหลือหลายเหรอ อ๋อพี่บอยยังไม่ถิ่มมั้ง เป็นหมงโมตะปูตะปางสั้นนะ น้องมิวค่ะไปขโมยหมงโมพี่บอยมาค่ะ <laughs> ลง YouTube แล้วเลย <laughs> นะคะน้องมิวหันมาทางน้องมิว <laughs> ไหนลูกนั่นไหม มันเป็นลูกแมงอะมิวเนี่ย แกไว้กินเปล่า
ไม่มีไม่
มันเยอะปะ
มีอยู่เยอะ เป็นลูกที่แบบ
เป็นตะปูตะปะนะ โอ้ แกไม่ แกไว้กินน่ะก็เอาแหละแต่แกก็เอาไว้กินน่ะ ลองฝ่ามือพี่จะคาดลงดิฝ่ามือลง <laughs> ให้มันแตกครึ่งหนึ่งเลยดิ มันจะแตกหรือเปล่า ไม่รู้อ่ะ โอ้ข้าวโพดอยู่พุ่นเพิ่นนั่นแหละค่ะเพิ่นเอาออกแล้ว มาเบิ่งแตงโมมาเบิ่งแตงโมว่ามันสีแดงบ่นะคะเอ้ยหรือมันสีเหลืองบ่เนาะค่ะเนาะก็เว้าผิดเนาะ นี่ค่ะ น้อง มิวสิเบิ่ง
เอา
ลองสิบ้างคำเดียวคำเดียวมันยังไม่เน่า เป็นไง
หวานอยู่
โอเคไหม
แข็งแข็ง
เขาเรียกว่ามันสุกแล้วสุกเกิน หมูเหลืองค่ะ กระเทาะดิกระเทาะ เอากระเทาะเบาจริง <laughs> ไม่เอากระเทาะเบาจังเลยอ่ะ หวานค่ะหวาน น้ำหลายโพด คิดว่าพี่บอยเราเก็บไปหมดแล้วเนาะ หวานอยู่ค่ะ เย็นๆนะคะเนาะ ลืมเอามีดมาค่ะ เข้าป่าลืมเอามีดมา ถูเบา ใช้ได้ใช้ได้ รถถ้าไปอยู่ติดอยู่ในป่าเนี่ย บ่มีมีดนี่ต้องจังซี่ล่ะค่ะ เอาตัวรอดเนาะค่ะเนาะ <laughs> อร่อยอยู่เนาะ ติดปากติดคอเนาะค่ะเนาะ กินมุมมามเพิ่น โพดคักโพดแน่ ค่ะ อลีก็จบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วค่ะเนาะ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้ากับแรมีดมาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนี้ <coughs> สิถิ่มไปในน้ำเนาะค่ะเนาะ ให้ปลาให้หยังได้กินเนาะค่ะเนาะ ปลาจะได้ตอดอยู่ใต้น้ำเนาะค่ะเนาะ ปลานิลปลาหยังสิเพิ่นก็กินได้อยู่ค่ะ หมากโม หมากโมเน่าอย่างพวกนี้นะ ให้ปลาเนาะค่ะเนาะ เอาให้ปลา มันเน่าในน้ำแล้วมันปลาได้กิน ปลาได้ตอด ค่ะ ลีก็จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แหละค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ ซุมื้อซุไม้ ที่ยังมาให้กำลังใจลีเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ